เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกงบประมาณ แปดพัน แปดสิบเก้า ล้านบาท เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุน ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีเป้าหมายให้เกิดการลงทุนที่แท้จริงในเขตพัฒนาพิเศษเศรษฐกิจภาคตะวันออกไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนล้านบาทโดยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่ง และระบบสาธารณูปโภคที่มีประสิทธิภาพเข้าถึงได้สะดวกและเชื่อมโยงกัน อย่างเป็นระบบเช่นโครงการทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดส่วนต่อขยาย เชื่อมสนามบินอู่ตะเภาเป็นต้น สนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลักเช่นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินอู่ตะเภา ท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามและท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคในเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล พัฒนาเมืองให้น่าอยู่มีความทันสมัยเหมาะกับการอยู่อาศัย สามารถประกอบกิจการได้อย่างมีคุณภาพ และยกระดับ คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เช่น เตรียมพื้นที่สำหรับพัฒนาศูนย์ธุรกิจและเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะพัฒนาพื้นที่ชุมชนและปรับปรุงภูมิทัศน์ตามแผนผังเมือง อี อี ซี ไม่น้อยกว่า สิบเจ็ด แห่ง ยกระดับและพัฒนาศูนย์การแพทย์ครบวงจรสองแห่งโรงพยาบาลศูนย์เฉพาะทางสองแห่ง ผลิตและพัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการเพื่อรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายไม่น้อยกว่า สี่พันสองร้อย คน และถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรทันสมัย ให้ ใน สี่สิบ ชุมชน